นอกเหนือจากสินค้าที่มีสต็อกและสินค้าบริการแล้วนะคะ ในบางกิจการอาจจะมีการนำสินค้ามีสต็อกหลายๆตัวมาประกอบเป็นชุดแล้วขายออกไป ในระบบโปรแกรม Express ก็จะมีรายละเอียดสินค้าชุดรองรับการทำงานในส่วนนี้ให้ด้วยค่ะ เมนูที่เราใช้ในการทำงาน ให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่เมนูสินค้า จากนั้นเลือกหัวข้อที่สามค่ะ รายละเอียดสินค้าชุด เข้ามาแล้วคลิกคำสั่งเพิ่มข้อมูลค่ะ รหัสสินค้ายังคงใช้รูปแบบเดียวกับสินค้าทั่วไปและสินค้าบริการอยู่นะคะ ก็คือจากมองจากค่าเริ่มระบบที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเอง ในส่วนนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างค่ะ เป็น แซด ซี ศูนย์ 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 หนึ่ง Enter ผ่านมาที่บาร์โค้ดค่ะ ถ้ามีการใช้งานบาร์โค้ดร่วมด้วยระบุเข้าไป ถ้าไม่มีก็ปล่อยว่างได้เลย ชื่อภาษาไทยค่ะ ในส่วนนี้ขออนุญาตกำหนดเป็นชุดคอมพิวเตอร์ ชื่อภาษาอังกฤษถ้ามีนะคะ กรอกเข้าไป ในส่วนนี้ไม่มีค่ะ Enter ผ่าน ประเภทด้านหลังมีหัวลูกศรให้เลือกค่ะ ลองคลิกเข้ามาดู หมายถึงประเภทของชุดตัวนี้นะคะ เราต้องการกำหนดเป็นชุดธรรมดาหรือชุดพิเศษนั่นเอง เรามาดูความหมายกันก่อนค่ะ เริ่มจากตัวแรกก่อน ชุดธรรมดา หมายถึงเวลาที่เรานำสินค้าชุดตัวนี้ไปเปิดบิลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซื้อหรือฝั่งขายก็ตาม ตัวโปรแกรมจะไม่แสดงลูกหรือว่าสินค้าประกอบด้านล่างขึ้นมาให้เราเลือก คือเรียกง่ายๆค่ะว่าเป็นชุดตายตัวนั่นเอง ต้องขายสินค้าชุด ตามตัวลูกที่ปรากฏเอาไว้ทั้งหมดแล้วเวลาที่เราปริ้นเอกสารค่ะ ก็จะไม่แสดงตัวลูกให้เห็น แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นชุดธรรมดาค่ะ ความหมายคือเวลาเปิดบิล โปรแกรมก็จะแสดงสินค้าตัวลูกขึ้นมาให้เลือกด้วยนะคะ คุณสามารถเลือกตัดได้ในแต่ละบิลค่ะ บิลใบที่หนึ่งอาจจะทำการตัดสินค้าประกอบแค่สามตัว บิลใบที่สองอาจจะต้องการตัดทั้งหมดก็สามารถทำได้ และที่สำคัญค่ะ เวลาพิมพ์บิลออกมา โปรแกรมก็จะแสดงสินค้าตัวลูกในหน้าบิลให้ด้วย ในส่วนนี้เราขออนุญาตเลือกเป็นชุดธรรมดาค่ะ หมวดสินค้าด้านหลังมีแว่นขยายค่ะ เราก็เลือกได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวนี้เราต้องการจัดหมวดหมู่ให้อยู่ภายใต้ชุดอะไรนะคะ ในส่วนนี้ให้เลือกเป็น เก้าเก้า ค่ะ สินค้าชุด ถัดมาค่ะ หน่วยนับด้านหลังคลิกแว่นขยาย นะคะ ก็คือหน่วยนับที่เราใช้เปิดบิลนั่นเอง ในส่วนนี้ขออนุญาตเลือกเป็นชุดค่ะ ถัดมาระดับสินค้าค่ะ ด้านหลังมีแว่นขยายอยู่ ตัวโปรแกรมเองนะคะ จะให้คุณกำหนดด้วยนะคะ ว่าสินค้าชุดตัวนี้เนี่ย คุณจะให้อยู่ในระดับไหน คุณสามารถเลือกได้นะคะ ตามฐานข้อมูลที่เรามีกำหนดขึ้นมาให้เลือกค่ะ เป็นวัตถุดิบ เป็นสินค้าประกอบนะคะ หรือเป็นสินค้าสำเร็จรูป ความหมายของสินค้าประกอบก็จะใช้ในกรณีที่เป็นลักษณะของสินค้าชุด ซ้อนสินค้าชุดอีกทีหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกต้อง ในส่วนนี้เราขออนุญาตเลือกเป็น สองศูนย์ ค่ะ สินค้าสำเร็จรูป คลิกตกลง ราคาทุนมาตรฐาน ในส่วนนี้สามารถกำหนดเข้าไปได้นะคะ ตามตัวอย่างก่อนก็คือเป็น แปดพันสามร้อย บาท ในเรื่องของสินค้าชุดเองก็จะมีให้เรากำหนดราคาขายด้วยนะคะ เหมือนกับสินค้าทั่วไปและสินค้าบริการค่ะ ก็จะไปผูกกับรายละเอียดของลูกค้าอีกครั้งหนึ่งว่าต้องการให้โปรแกรมดึงราคาค่ะ ราคาขายตัวไหนไปแสดงในหน้าบิลให้ ในส่วนนี้ขออนุญาตไม่กำหนดค่าใดๆนะคะ คลิกผ่านมา หมายเหตุถ้าต้องการระบุรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถป้อนได้ค่ะ ถ้าไม่ต้องการปล่อยว่าง ประเภท แวต ค่ะ ก็จะเหมือนกับสินค้าทั่วไปเลยนะคะ มีให้เลือกระหว่างไม่ระบุอัตราปกติ แล้วก็ได้รับการยกเว้น แวต เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ถูกต้อง เมื่อเราทำการกำหนดรายละเอียดด้านบนเรียบร้อยค่ะ ให้คลิกลงมาตารางด้านล่างเพื่อเลือกสินค้าประกอบ หลังจากคลิกลงมาที่รายละเอียดสินค้าประกอบด้านล่างแล้วนะคะ เริ่มจากคอลัมน์แรกก่อน เป็นการกำหนดลำดับค่ะ ในส่วนนี้เป็นสินค้าประกอบตัวที่หนึ่ง ให้เราใส่ลำดับที่หนึ่ง คลิกถัดมาค่ะ ในคอลัมน์ของรหัสสินค้าประกอบด้านหลังมีแว่นขยาย คลิกเลือกค่ะ โปรแกรมจะดึงเอารายละเอียดสินค้าทั้งหมดที่เรามีการตั้งขึ้นมานะคะ ให้เลือกว่าเราจะนำสินค้าตัวไหนมาเป็นสินค้าประกอบของสินค้าชุดตัวนี้บ้าง ตามตัวอย่างค่ะ สมมติเป็น พี เอ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง คลิกตกลง จำนวนหมายถึงจำนวนสินค้าในหนึ่งชุดนะคะ ประกอบด้วยสินค้าประกอบแต่ละตัวเท่าไหร่บ้าง ยกตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ คลิกถัดมานะคะที่ราคาทุน ราคาทุนตรงนี้โปรแกรมจะมองจากราคาทุนมาตรฐานของสินค้าแต่ละตัวที่เราเลือกก่อน ถ้าเราไม่ได้กำหนดเอาไว้โปรแกรมจะขึ้นเลขศูนย์มารอให้ เราสามารถใส่เข้าไปได้ Enter ถัดมาค่ะ ราคาขาย โปรแกรมจะมองจากราคาขายที่หนึ่งค่ะ ของสินค้าประกอบแต่ละตัวที่เราเลือกเข้ามา เมื่อเสร็จหนึ่งรหัสแล้วให้คลิกลงมาบรรทัดที่สองค่ะ ใส่ลำดับที่สองต่อ นะคะ เลือกรหัสสินค้าประกอบตัวที่สองค่ะ เป็น พี เอ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง จำนวนต่อชุดค่ะ ก็คือหนึ่งกล่อง ราคาทุนและราคามาตรฐานนะคะ ก็คือจะเป็นราคาขายขึ้นมาให้ด้วย รายการที่สามค่ะ เลือกสินค้าตัวที่สาม ให้เลือกลักษณะนี้ไปนะคะ จนครบถ้วน หลังจากทำการกำหนดสินค้าประกอบเรียบร้อย ให้คลิกที่คำสั่งยกเลิกการทำงานด้านบนค่ะ เพราะว่าสามตัวด้านล่างนั้นโปรแกรมทำการเซฟให้อัตโนมัติแล้ว ก็จะได้รหัสสินค้าชุดหนึ่งตัว ถ้าต้องการเปลี่ยนรหัสค่ะ ด้านหลังมี โอ นิว เหมือนเดิมนะคะ สามารถทำการเปลี่ยนรหัสได้เลย เมื่อทำการกำหนดรหัสสินค้าชุดครบถ้วนตามที่ต้องการแล้ว ให้คลิกกากบาทมุมขวาด้านบนค่ะ เพื่อปิดหน้าจอของรายละเอียดสินค้าชุด